สวัสดีนะคะ สอง สาม สี่ สวัสดีค่ะ จะมาทำ ดอกอันนี้เนาะ ไหนล่ะ เห็นลักษณะใบเขาไหม ลักษณะใบเขา จะเป็นหยักๆ อันนี้ชั้นแรก หยิบมาหนึ่งแผ่น พับสามส่วน กรรไกรฟันหยักนะ กรรไกรฟันหยัก ตัด ได้สามใบ พักไว้ก่อน อันนี้จะตัด อันนี้ใช้สามแผ่น สามแผ่นแต่พับครึ่งนะ พับครึ่ง แล้วก็ตรงนี้ นี่นะ ก็เลือกออก ได้เป็นหก อันนี้จะทำเกสร เกสรก็เก็บมาจากอันนี้แหละ จากที่เราตัดนี่แหละค่ะ เอาเศษๆของเขานี่แหละ ตัวนี้นะ เนี่ย เกสรเขา แหลมๆ ต่อด้วย ใช้กลีบเล็กก่อนนะ ตัวข้างในนี่จะเอาสามกลีบนะ หนึ่ง สอง การระยะให้สวยงามนะ สอง สาม ต่อไปจะใช้ตัวที่ว่าเป็นกลีบใหญ่ ที่เราตัดออกมา กบ สับวางนะคะ ทำตรงที่สับวาง นี่ ถ้าจะหยุดแค่นี้ก็ได้นะ ใครจะทำเป็น ด้านใน ทำด้านในก็ได้อย่างนี้นะ แต่คราวนี้จะเพิ่ม เพิ่มชั้นเข้าไป ถ้าใครจะเพิ่มเข้าไปอีกก็ได้นะ ให้ดูเป็นดอกตกแต่ง วางในตำแหน่งที่สับวางนะคะ สอง อันนี้ตั้งชื่อว่า ดอกเทพนมค่ะ ดอกเทพนมนะคะ จะทำเป็นดอกตกแต่ง หรือเขาบล็อกได้กดค่ะ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยค่ะ กันหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ